สามัคคีในปีนี้นะครับได้รับความเมตตาจาก เจ้าภาพคือคุณเดชาอาจสามารถและก็คุณพัชมนสุขสวน หรือโยมไรเพื่อนเนื้อทางจากทางไต้หวันเพื่อนมาเป็นเจ้าภาพใหญ่ให้ กับทาง คณะศิษยานุศิษย์หลวงพ่อธรรมชโยวัดธรรมกายเพื่อนก็ได้ร่วมมาเป็นเจ้าภาพให้ร่วมกับพี่น้องชาวบ้านจิงคือทุกท่านทุกครัวเรือนเนาะเพื่อจะได้มาเป็นเจ้าภาพกฐินสามัคคีในคราวครั้งนี้ ซึ่งกำหนดการก็วันที่สิบแปด คือวันนี้เวลา แปดนาฬิกาขึ้นเติมไปเราก็ได้เริ่ม รับบริจาคจตุปัจจัยกับสำหรับพี่น้องญาติโยม ถึงเวลา สิบแปดนาฬิกาถึงเวลาหกโมงแลงเฮาเฮาก็จะได้มีการเจริญพระพุทธมนต์ สมโภชองค์กฐินสำหรับเจ้าภาพเพื่อนก็มีจัดอยู่บ้านเพื่อนเพื่อนว่าแต่ว่าหาเพื่อนลงมาสวดสมโภชองค์กฐินในวัด กับเวลา สิบแปดนาฬิกาหลังจากสมโภชองค์กฐินเสร็จ เพื่อนก็ขอเรียนเชิญพี่น้องญาติโยมทุกท่านเพื่อนให้ประชาสัมพันธ์มาก็คือไปทางบ้านเจ้าภาพเพื่อน คือบ้านโยมไรเพื่อนก็จะมีมรหสพงานคือมีดนตรีเพื่อนว่า ไปกินข้าวแรงอยู่เพื่อนเพื่อนเพื่อนว่าอย่างสั้นเนาะ ก็นี่คือกำหนดการเวลาสำหรับในวันที่สิบเก้าพฤศจิกายน ก็เวลา เจ็ดนาฬิกาถวายภัตตาหารเช้าแด่พระภิกษุสงฆ์ ที่มาร่วมในบุญกฐินในคราวครั้งนี้หลังจากพระสงฆ์เพื่อนถวายภัตตาหารเสร็จเป็นที่เรียบร้อย ก็ญาติโยมก็ที่ได้รับประทานอาหารต่อจากพระสงฆ์เพื่อนหลังจากญาติโยมรับประทานอาหารเสร็จเป็นที่เรียบร้อย เราก็จะได้ทำการตั้งขบวนกฐิน ซึ่งจะเริ่มต้นที่ทางวัดพระพุทธไสยรามของเราเราจะได้แห่กฐินอ้อมบ้านทั้งสองหมู่บ้านคือหมู่หนึ่งกับหมู่สิบสี่ เริ่มจากวัดพระนอนเข้าไปกลางเส้นทางกลางหมู่บ้าน ถึงหน้าวัดโพชัยเชียงเครือ แล้วก็เลี้ยวขวาขึ้นถนนสายสกลนครนครพนม แล้วก็จะได้แห่มาจนถึงวัดพระพุทธไสยรามของเราก็คงไม่เกินเวลา สิบนาฬิกาเนาะสำหรับปีนี้เราก็จะมีขบวนนางรำนะ นำโดยคุณโอเว่นเพื่อนหละเป็นนางรำนำ นำขบวนและก็มีขบวนรถแห่เนาะซึ่งได้รับความเมตตาจาก ทางคุณเจ้าภาพเพื่อนที่เป็นเจ้าภาพรถแห่ให้ในส่วนนี้ก็คนละส่วนกับเงินขององค์กฐินเด้อเพื่อนเพมารถแห่เพื่อนกะเพื่อนเพกับญาติกับพี่กับน้องเพื่อนมาเพื่อนเอาเงินส่วนตัวเพื่อนอันนี้รถแห่เฮาเนาะ สำหรับกฐินปีนี้ก็ขอพี่น้องเฮาญาติโยมเฮาได้ลงมาร่วมทำบุญกัน ในคราวครั้งนี้ก็มีญาติโยมที่ได้มาร่วมทำบุญกันก็ มีมากมายพอสมควรในขณะนี้ ก็อาตมาก็ได้ประกาศประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องญาติโยมได้รับรู้รับทราบตามกำหนดการนี้ละ ก็ขอ ช่วงนี้กับทางญาติโยมเพิ่งก็ได้ร่วมมากัน จัดองค์กฐินมัด มะพร้าวมัดกล้วยมัดหอม แต่อาตมาก็ขอประชาสัมพันธ์ในช่วงนี้ก่อนก็ขอขออนุโมทนานะแค่นี้ก่อนก็ขอเจริญพร
ตังอภิวาเท มิกา สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิกา สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิกา นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต
ระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อะทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสัมมาทิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสัมมาทิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสัมมาทิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาสถานา เวรมณีสิกขาปะทังสัมมาทิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิ
สาธุ
สีภวตุเตชยมังคลานินาราคิริงขจวรังอติมาตภูตา ทาวาคิจากวสมิงวสุธารุณันตังเมตตาปุเสตวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิอุทิตคาขมติหัตถสุทัง คุลันตังทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาลวะ ตังเยทิปิสังขตมโนจิตวามุนินโท
ตันเตชะสาภ
ภวตุเตชยมังคารานิกัตตวานกาธมุทรังอิวะคาปินิยาจินจายตุตวจนะชนะกายมาเทสันเตนะโสนวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิสัจจังวิหายมติสัจจกวาทะเกตุง
วาทาปิโร
ปิตมนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปัจจริโต ชิตวามุนินโท
ตันเตชะสาภ
วตุเตชยมังคารานินันโทปนันทพุชคังวิพุทังไม ติงปุเตนะเทระพุทธเกนะธรรมาปยันโต อิตุปฏิสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิทุกขา ติติพุทธเกนะสุธาตหัตถังธัมมังวิสุทธิทุติมิติภกาทิทานังญาณกเทนวิธินาชิตวามุนินโท อาจารย์นรกจันทะคุณยายแก้วขุนยม นางสุภาพรเจริญยนคุณยายบุญสอนคำศรี นางนเรศคุณศักดิ์เด้อเป็นสิมาละทางการเด้อ คุณยายรัตน์ศรีวีรพันธ์คุณยายรัตน์วีรพันธ์ คุณไพรัตน์วีรพันธ์ อาจารย์เนตรอนงค์อมรรัตน์
พ่อพันปีหรือยัง พันปีหรือยัง
สวยเด้อทางการเด้อมาได้
โดยจะตั้งอยู่ทางข้างวัด
เด้อไอ้ที่มีรถนำขบวนคือรถจากเทศบาลเพิ่นแล้วก็รถทางลำ แล้วก็เป็นรถพระประธาน แล้วก็รถประธานกฐินเพิ่นแล้วก็รถ เจ้าภาพเพิ่น แล้วก็รถรางติดตามด้วยรถรางเด้อรถรางกับทาโตกับรถขบวนเพิ่น เออนี่ครับ แล้วก็ตาตาตา ตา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  ตาตานะครับไม่ควรตา เนาะ ใช้ขวดตาครับขวด โห จอด บนบนเดี๋ยว จอดก่อนจอดก่อน นะนะไม่สวยไม่ไม่จา หนึ่ง สองสอง
ถ่ายเอาคนแน่เด้อ เอารถคันนั้นไปพุ่น
เอายิ้มหน่อย เออเบิ่งรถไปเบิ่งรถบ่จักแล้ว เอาคือหนาบูดแท้รถนี่ไหม รถนี่คือหนาบูดแท้
อันผู้ไปซื้อเบียร์มาละบ่นอ เบียร์ทดสอบซาวนะครับ อันผู้ไปซื้อเบียร์มาไม่ไหวเด้อ พ่อแห้งแล้วเด้
ขอเสียงคนมักมวนได้เลย
โทษทีนะพี่ไม่ว่า ไอ้มันนาแล้วนวลน้องไม่ต้องกลับคืนมา วันจะไปไม่ลา มีหน้าไปกับหนุ่มเมืองโลกที่คนข้างล่างไม่นั่งนั่งอำตาร่วงมันเจ็บในสวงพุ่มพวงรู้หรือเปล่าว่าทิ้งเกี่ยวขาดไทยให้เมื่อเดือนเก้าจะสุขสักดาวกลับมาทำไม คงจะโดนเขาทิ้งไปหรือไงเจ้าถึงเดินหน้าเศร้าอับอาย อันนึกว่าเป็นละคุณนายไปและอันนอกแก้วฉันจำได้ไหมเป็นคุณนายกี่วันช่างน่าสงสารเสนีกัน ก็เอาแค่รักมา เฮ้ กลับมาได้ตลอดไอ้สิกอดแบบว่าทางสิโมซอยยังจะคำว่าเขาทำให้เจ็บแบบได้ ถึงแม้ใจยังเจ็บแต่ความรักยังไม่ลืมใจ สิบ่ตั้งคำถามใดๆกลับมาได้ไอ้พร้อม จำคำไอ้ดี หากวันไหนเธอเสียใจ หากเขาทำให้ช้ำเมื่อใดกลับมาได้ไอ้ชาสักเลี้ยว บ่ต้องเขินอายอ้อมกอดอายนี่ไว้เพื่อจึงถ้าเจ็บให้กลับมาเจอ ไอ้ยังรอที่นี่ ละ บ่เห็นใจที่หายากจน คนบ่ มี ไอจะหาเงินทองมาขอแต่งถ้าดองแพงไอพร้อมจะไปขอขอให้น้องคนดีตั้งตารอน้องจงรอนานวันวิวาห์
สำหรับกันต่อกับนักร้องสาวประจำทีมงานครับ
จบกันไปเลยค่ะ ของเขารุ่นน้องนะจ๊ะสามชาพาเพลินรอบนี้พิเศษพิเศษ วัยรุ่น หลังรถแห่หน้ารถแห่ เอาดีๆหัวหน้าเอาดีๆ
เอาคือบ่ยิ้มเนี่ย เมื่อยบ่ เอายิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
สำหรับชุดนางรำ เอาเอากะ ให้เครื่องเสียงเด้อดนตรียุทธสกอนเด้อ ให้เพิ่นทำพิธีถวายผ้าไตรสะก้อน ถวายกฐินสะก้อนแล้วค่อยเล่นต่อ การไม้อยู่ทางใต้ก็ขอไม้ขึ้นมาเลยเด้อทางใต้ ให้เพิ่นทำพิธีทางศาสนาสะก้อน ขอไม้เลยนะอาจารย์
ผู้จัดการร้านดวงแขนหมูกระทะนะครับร่วมบุญกุศลด้วยนะครับห้าร้อยบาทนะครับขออนุโมทนาบุญด้วย นะครับผู้จัดการร้านดวงแขนหมูกระทะสาขามอเกษตรนะครับกราบขอบคุณอย่างสูงยิ่งแล้วก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับสาธุ
หนึ่งสองสาม เจ้าแรกเนาะเนาะ เอาเป็นว่า ไหว้พระศีลก่อนเนาะแต่งข้าวถวายเนาะ บานี้พี่น้องนะครับเนาะเข้าถวายกฐินแล้วให้ตั้งใจนะครับเด้อตั้งจิตตั้งใจนะครับเนาะให้เป็นบุญเป็นกุศลนำกันสู่ผู้ทุกคนนะครับกราบพระศีลกันครับพร้อมเนาะ นะครับกราบ อิมินา